ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ของเซียนนาดีทุกท่านนะครับ ครับเมื่อคืนนะครับ ดีใจนำ เอฟ ซี เฮาสุผู้สุคนนะครับเด้อสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ผลหวยลาวออกนะครับก็ดีใจนำพี่น้ำน้องเฮาสุผู้สุคนนะครับก็ครับพี่น้องเฮาใน เอฟ ซี เอฟ ซี เฮานี่บ่ว่าสิเป็นในกลุ่มนะครับ ในกลุ่มในนอกกลุ่มนะครับก็มีเฮกันทั่วหน้าทั่วตานะครับสำหรับลาวพัฒนารอบเมื่อคืนครับรอบเมื่อคืนนี่ผลหวยลาวเมื่อคืนนี่ออก ออกตัวใดล่ะเฮ้อผมพันได้เขียนหอดข้อมูลอยู่ดีใจแห้งหลายดีใจนำพี่น้ำน้องครับ ก็เลยมาทักทายทักทายหลังหวยออกนะครับ ครับเดี๋ยวผมเบิ่งข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับครับเบิ่งข้อมูลแป๊บหนึ่งครับ
ทับสี่สิบ มีหน่วยบัตรทั้งหมดสี่สิบหน่วยบาทซึ่งประกอบด้วยสี่สิบรางวัล
ครับกับผลหวยลาวออกมาขึ้นนะครับผลหวยลาวออกมาขึ้นก็
รางวัลที่สองกองทุนสาธารณสุข
ศูนย์สองศูนย์สามเก้าศูนย์นะครับศูนย์สองศูนย์สามเก้าศูนย์ส่วนเลขล่างก็
เน้นไร่ มูลค่ารางวัล สิบล้านกีบ
เก้าศูนย์นะครับก็เลขบนนะครับเลขล่างออกศูนย์สามนะครับ
หมายเลขนำสัตว์ครั้งที่สอง
ส่วนเลขบนก็ออก
ได้แก่หมายเลขหนึ่งสามนำสัตว์เลขสามหมายเลขหนึ่งสามนำสัตว์เลขสาม
เก้าศูนย์นะครับ ก็มีเฮกันไป ยกกุ้มยกห้องนะครับเด้อสำหรับตัวเลขรอบเมื่อคืนก็ดีใจนำพี่น้องเฮาสุขุทุกคนครับ
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบได้ให้เกียรติกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่สามขอเรียนเชิญ
ครับก็มาคุยกันหลังหวยออกไปพร้อมนำกันนะครับ เพราะว่ารอบนี้ก็โอ้พี่น้องโอนเงินเข้ามาทำบุญนำนะครับครับรอบเมื่อคืนนี้นะครับ <coughs> อันนี้ก็เบิ่งอ่างพระเมียธรณีเด้อพี่น้องนี่ครับ อันนี้เสร็จสิ้นแล้วนะครับอ่างตะวายังองค์พระเมียธรณีครับงามบ่พี่น้อง อันนี้น้ำสิอยู่ลักษณะนี้นะครับน้ำน้ำสิปล่อยไว้อยู่ลักษณะนี้แล้วก็สิปล่อยปลาสวยงามนะครับไว้รอบบริเวณอ่างของพระเมียธรณีนะครับ ครับเฮาก็มาเบิ่งผลหวยลาวออกเมื่อคืนแล้วเฮาก็มาตรวจการบ้านนะครับ ครับเมื่อคืนนี้ก็สำหรับลาวพัฒนานะครับ ของอาจารย์อปากน้ำนะครับ ตรวจการบ้านไปพร้อมนะครับเด้อวิ่งบนหนึ่งนะครับ จับคู่เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งนะครับเก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าโอ้เรียกเพิ่นมาโตกลับกันพร้อมนะครับศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปลว่าเรียกเพิ่นเขานะครับ ครับเปียว่าเรียกของอาจารย์อปากน้ำเขานะครับ เขา ทั้งกลับทั้งตัวตรงนะครับ ก็อยู่ในลักษณะนี้นะครับ ครับส่วนเลขล่างครับเลขล่างกะ เลขล่างกับบ่เขานะครับ <coughs> เลขล่าง ครับเลขล่างออกศูนย์สามนะครับบ่เขานะครับ ครับกับผ่านไปอีกนะครับ อันนี้ก็ปูศูนย์เจ็ดนะครับปูศูนย์เจ็ด ครับปูศูนย์เจ็ดครับ เลขวิ่งปูสูตรบนวิ่งหนึ่งนะครับ ส่วน เลขล่างนะครับ วิ่งเก้านะครับก็เขา เขาเลขล่างเก้าเด้อครับเด้อสุดจับคู่เลขล่างกะบ่เขาต่อมาเขาชุดนี้นะครับ สามศูนย์ตัวกลับครับปูศูนย์เจ็ด ครับ ก็ผ่านไปนะครับ ครับก็มาตามต่อตามลำดับอันนี้ของเซียนนาดีนะครับเมื่อคืนนี้ครับ วิ่งเก้ากับสี่นะครับ เขาเรียกเก้านะครับวิ่งเก้ากับสี่ จับคู่เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองตัวเด่นนะครับ เขาเต็มเต็มนะครับเก้าศูนย์นะครับ บนนะครับ เก้าสาม สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สามนะครับ ส่วนระวังนะครับศูนย์มีมีสามศูนย์ สามหนึ่ง เก้าเก้าแล้วก็เข้า จุดระวังนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับของเซียนนาดี ครับแตกบนแตกล่างนะครับ ครับก็สรุปโค้งสุดท้ายของเซียนนาดีครับสรุปเขาในกลุ่มนะครับ ก็ฟันให้พี่น้องเฮา เก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสี่นะครับ ครับนี่คือเบอร์ ไอ ดี ไลน์นะครับ เอฟ ซี ท่านใดอยาก เข้ากลุ่มหรือว่ามาทำบุญนำกับเบอร์นี้นะครับ ของเซียนนาดีครับ ก็เข้าที่เก้าศูนย์นะครับ โค้งสุดท้าย ตามตัว <coughs> ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับเซียนหนองคาย วิ่งลูดเก้ากับศูนย์นะครับเขาทั้ง บนทั้งล่างนะครับ เก้ากับศูนย์เข้าทั้งบนทั้งล่างสายวิ่งสายลูดนี่ วิ่งศูนย์บ่ผิดหวังนะครับได้สองเด้งนะครับ ครับจับคู่ก็มีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับ เข้าเต็มเต็มนะครับศูนย์สาม ครับ เข้าเต็มเต็มนะครับศูนย์สามครับ ครับก็สำหรับปูโคราชนะครับ ปูโคราช ปูโคราชก็ วิ่งบนซีนะครับ วิ่งบนซีวิ่งบนซีจับคู่กะบ่เขานะครับ ส่วนล่างวิ่งลูดหก รอบนี้กะบ่เขานะครับ ของปูครับ ครับก็ตามต่อกันอีกคือเก่านะครับ อันนี้ของ ลำดับต่อไปนะครับ เซียนนนท์นะครับ วิ่งบนนะครับ ของเซียนนนท์หนองคายนะครับ เซียนนนท์กทมครับ กับ เอฟ ซี ถามมาว่าเซียนนนท์นี่กับ เซียนหนองคายนี่เป็นผู้เดียวกันบ่บ่แม่นนะครับ อันนี้เซียนนนท์กทมนะครับเซียนนาดีเป็นผู้ตั้งชื่อฉายาให้เรานะครับ ครับวิ่งบนเจ็ดนะครับ วิ่งล่างหกครับจับคู่นะครับก็ บ่เขานะครับ ครับลาวพัฒนาเซียนป่าตาลนะครับ <coughs> ครับลาวพัฒนาเซียนป่าตาลวิ่งบน บนล่างครับวิ่งศูนย์นะครับกับเขาเรียกศูนย์นะครับเด้อ เขาศูนย์นะครับสุดจับคู่ของเซียนป่าตาลนะครับ ก็บ่เขานะครับ ก็ใกล้เคียงครับของเซียนป่าตาลเพิ่นอาจจะจับตัวเลขบ่ นั่นก็ได้นะครับเฮาก็เบิ่งติดตามกันไปอีกนะครับมีเขามีหลุดก็ให้กำลังใจทุกอาจารย์นะครับ เข้านะครับศูนย์นะครับวิ่งศูนย์ ของพ่อแหล่ครับของพ่อแหล่คนนอนนาครับลาวพัฒนาพ่อแหล่วิ่งเก้ากับสี่นะครับเด่นเก้าครับของพ่อแหล่ ก็เขาตรงๆนะครับเขาเต็มๆนะครับเลขวิ่งของพ่อแหล่ชุดจับคู่ของเพิ่นก็ เก้าสองเก้าสามเก้าสี่สี่สองสี่สามสี่สี่นะครับ เจ้าหน้าที่บอกไว้ยังน้อยนะครับเพราะว่ามันยังหลายอาจารย์นะครับ ครับก็ตามต่อกันอีกนะครับ ก็ชมบรรยากาศอ่างพระเมียธรณี ไปนำกันนะครับของ เซียนนาดีพาพี่พาน้องเฮาเฮ็ดไว้นี่แหละครับ พี่น้องเฮาโศกหมานสุขผู้สุคนมีโศกมีหมานก็สิได้ ร่วมบุญร่วมสร้างนำกันต่อไปอีกนะครับ ครับลาวพัฒนาพ่อแต้มนะครับ วิ่งบนศูนย์ครับ โอ้ยปากกากระบอก แต่ว่าเขาเลขวิ่งนะครับชุดประกบคู่นะครับประกบคู่ หกศูนย์หกหนึ่งหกสองห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะครับ กับบ่เขานะครับ กระลุดไปนะครับเขาแต่เลขวิ่งนะครับเด้อ ยังอีกบ่เบิดหรือยัง อันนี้ก็ ครับเบิดแล้วครับเบิดทุกสำนักเบิดทุกอาจารย์แล้วครับครับ คลิปนี้เซียนนาดีก็ ดีใจน้ำพี่น้ำน้องเฮาสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ ดีใจกับพี่กับน้องเฮาสู่ผู้สู่คนในรอบนี้นะครับกับลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮา โศกๆมันๆไปน้ำกันสู่ผู้สู่คนนะครับ เพราะว่าจะเป็นหวย ลาวหวยรัฐบาลไทยนะครับก็ให้พี่ให้น้องเฮา เบิ่งคลิปต่อไปนะครับเพราะว่าเซียนนาดีเรียกรัฐบาลไทยเซียนนาดียังบ้านนี่ลงนะครับเด้อ ยังบ้านนี่ลงครับเพราะว่า เดี๋ยวก็เฮ็ดลาวเดี๋ยวก็ สองมือก็เฮ็ดลาวมือหนึ่งก็พักมือหนึ่งก็เฮ็ดลาวต่ออย่างนี้นะครับก็เลย บ่มีเวลาเฮ็ดหอดหวยไทยแต่ว่า เรื่องคำนวณนี่เซียนนาดีคำนวณไว้เรียบร้อยแล้วครับหวยไทยหวยรัฐบาลไทยนะครับ แต่ว่ามัน มันเข้ายากก็ หวย หวยลาวเด้อพี่น้องหวยไทยนี่ กันเขานี่ก็ตะกี้นี่เซียนนาดีบ่บ่ได้นั่นครับเพราะว่าหวยรัฐบาลไทยนี่เอาอยู่นะครับตะกี้แต่เดี๋ยวนี้เอาบ่อยู่ครับหลุดแต้มหนึงนะครับ <coughs> ฉะนั้นเท่ากับ ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเท่านั้นแหละครับพี่น้องเฮา ตัวเลขสำหรับตัวเลขรอบนี้ก็ ของลาวพัฒนาเมื่อคืนก็เฮ็ดไว้ให้พี่ให้น้องเฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับยังแต่สิลง YouTube ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมไปนำกันนะครับ ของอปากน้ำโอ้ยแม่นแม่นยำนะครับของอปากน้ำนี่ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์กลับให้พร้อมนะครับ สุดยอดครับของอปากน้ำครับ ครับเฮาก็ชมบรรยากาศรอบอ่างนะครับรอบอ่างของ ที่เซียนนาดีพาพี่พาน้องเฮาเฮ็ดเฮาสร้างไว้นะครับ บุญกุศลที่พี่น้องได้เฮ็ดได้สร้างก็สิได้ เต็มเอื้องเตื้องจังซี่ล่ะเด้อครับเงินทองก็ให้เต็มอ่างเต็มนี่ไว้คือกันในลักษณะนี้นะครับเงินทอง ที่ บุญกุศลที่เฮาได้เฮ็ดมานำกันร่วมกันมานะครับก็ หวังว่า ขอบุญบารมี <coughs> บุญญาบารมีครับดีใจหลายบอกก็ไปกับว่าท่านบอกไปกับว่าถึงนะครับขอองค์บุญญาบารมีขององค์ปู่ย่าในวัดได้ว่าคุ้มครองรักสมรักษา เอฟ ซี ของเซียนนาดีสุขุทุกคนนะครับเดินทางไปไสมาไส แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ ขอบุญญาบารมีองค์พระแม่ธรณีครับนำคุ้มนำคล้อง เอฟ ซี ของเซียนนาดี สุขุสุขคนนะครับบ่ว่าเดินทางไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัย ให้ไปดีมางามครับ ไปเฮ็ดค้าทำมาค้าขายทางใดก็ให้ขึ้นให้รุ่งให้โรจน์นะครับ สมกับ เอฟ ซี ทำบุญร่วมมานำกันนะครับ เงินเฮาก็สิเต็มเอื้องเตี้ยงจังซี่ล่ะพี่น้องคือยังน้ำเต็มอยู่ในอ่างพระแม่ธรณีนี่ล่ะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาแล้ว เฮา ก็ต้องประสบกับความสำเร็จของเฮานะครับผมเชื่อนะครับเซียนนาดี เฮ็ดบุญมานี่ มีความเชื่อนะครับว่า ผลบุญบุญผลกุศลนั่นนะครับ ที่ตอบแทนเฮาอย่าง บ่คาดคิดนะครับ ครับก็สำหรับตัวเลขรอบนี้ก็สรุปแล้วก็คุยกันหลังหวยออกหรือว่าตรวจการบ้านก็เรียบร้อยแล้วเด้อครับ ก็สำหรับรอบนี้ก็ เซียนนาดีก็ขออวยพรให้พี่น้องเฮา สุผู้สุคนนะครับแล้วก็ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ที่สำคัญ ที่สำคัญนะครับ ก็ให้พี่น้องเฮามี เงินทองของใช้อิหยังบ่ให้อึดบ่ให้อยากนะครับสมกับพี่กับน้องทำบุญร่วมสร้างมากับเซียนนาดีนะครับ ครับท้ายคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซียนนาดีเด้อครับพี่น้องเฮา ยังเป็นช่องน้อยๆอยู่ ที่ต้องการอยากให้กดไลค์กดแชร์ไปหลายๆนี่เพราะว่า อยากเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องเฮาเพื่อ ผู้มีจิตศรัทธาอยากร่วมสร้างองค์พระแม่ธรณีนะครับก็ให้ได้มาเฮ็ดมาสร้างนำกันนะครับ ครับคลิปนี้เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ